สำหรับใครที่อยากจะเริ่มออกกำลังกาย แต่ว่าไม่รู้จะเริ่มยังไงกลัวทำแล้วก็ล้มเลิกไปอีก ลองฟังคลิปนี้กันดูนะคะ เรามี 3 ข้อหลักๆสำหรับผู้ที่อยากจะเริ่มต้นออกกำลังกายควรรู้ แล้วก็หลังจากที่คุณฟังคุณอาจจะไม่มีวันล้มเลิกออกกำลังกายเลยก็ได้ค่ะ ง่ายๆเลยนะคะ ข้อ 1 ให้เริ่มจากเล็กๆก่อน แต่ว่าให้ทำอย่างสม่ำเสมอนั่นเองค่ะ คุณไม่จำเป็นจะต้องไปซื้อคอร์สกับเทรนเนอร์คอร์สใหญ่ๆ เพราะว่ามันเสี่ยงต่อการที่คุณจะยอมแพ้กลางคันแล้วคุณอาจจะเสียเงินฟรีก็ได้ แต่ให้เริ่มจากออกกำลังกายเองที่บ้าน ด้วยแค่วันละ 5 นาที 10 นาที การทำวิดพื้นวันละ 10 ครั้ง การกระโดดตบวันละ 20-50 ครั้ง หรือว่าการทำ squat วันละ 5 นาทีอย่างนี้เป็นต้นก็ได้ค่ะ คือเริ่มจากเรื่องเล็กๆ ง่ายๆ ให้มันง่ายก่อน เพราะว่าการทำอะไรที่ง่ายเนี่ย มันจะมีแรงต้านน้อยแล้วเราสามารถทำมันได้อย่างง่ายดายนั่นเองค่ะ แต่ว่าให้ทำอย่างสม่ำเสมอนะคะ ข้อ2นะคะให้โฟกัสที่ความรู้สึกไม่ใช่ผลลัพธ์ค่ะ การที่หลายคนเริ่มออกกำลังกายแล้วก็หยุดไปนะคะ นั่นเป็นเพราะว่าคุณโฟกัสกับผลลัพธ์มากจนเกินไป เพราะการที่คุณออกกำลังกายมานาน แต่ว่ามันไม่เห็นผลสักที คุณใจร้อนคุณอยากจะได้ผลลัพธ์เนี่ยจนลืมที่จะ enjoy กับกระบวนการนะคะ มันทำให้คุณล้มเลิกเพราะว่าคุณไม่เห็นผลลัพธ์นั่นเองค่ะ เราจะไม่โฟกัสกับผลลัพธ์นะคะ แต่ว่าให้โฟกัสที่ความรู้สึกว่าเราทำแล้วเราชอบไหม เราชอบออกกำลังกายไหม เรา enjoy กับความรู้สึกระหว่างนั้นไหม ถ้าเราชอบเราจะทำมันได้นาน อย่างบางคนเนี่ยชอบไปยิม ชอบให้มีเทรนเนอร์เขาก็จะทำมันได้เรื่อย เพราะเขามีความรู้สึกว่ามีคนพูดคุย มีคนบอกให้เขาทำตาม หรือบางคนอาจจะชอบออกกำลังกายที่บ้าน ชอบทำในแบบที่ตัวเองชอบ ไม่ชอบให้ใครมาสั่งเหมือนกันกับเราอย่างเงี้ย ก็จะสามารถทำได้นานแล้วก็ไม่ล้มเลิกง่ายๆนั่นเองค่ะ เอาเป็นว่าให้ยึดที่ความรู้สึกของเราว่าเราชอบหรือไม่ชอบ ถ้าเราชอบเราจะทำมันได้เรื่อยๆเลยค่ะ ข้อ3นะคะก็คือการเตรียมตัวให้พร้อมล่วงหน้า อย่างเช่น ถ้าวันนี้คุณจะไปวิ่ง คุณก็เตรียมกระบอกน้ำขวดน้ำ เตรียมรองเท้าถุงเท้าให้พร้อม เตรียมชุดที่จะใส่ให้พร้อม คือเตรียมไว้ตั้งแต่ตอนกลางคืนเลย สมมติพรุ่งนี้เช้าคุณจะออกไปวิ่ง คืนนี้ก่อนนอนคุณจะต้องเตรียมสิ่งเหล่านี้ วางไว้ในจุดที่มันสามารถมองเห็นได้ง่าย ๆ มันจะทำให้คุณมีข้ออ้างในการออกไปวิ่งน้อยลงนั่นเองค่ะ และนี่เป็น 3 สิ่ง 3 เทคนิคเล็กๆ ที่คนที่อยากจะเริ่มต้นออกกำลังกายควรรู้นะคะ ถ้าคุณรู้แค่ 3 ข้อนี้นะคะ ก็จะทำให้การออกกำลังกายของคุณนั้นไม่ล้มเลิกไปกลางคันง่ายๆนั่นเองค่ะ ลองนำไปปรับใช้กันดูนะคะ